ฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อ ถ้าท่านต้องการติดตามข่าวสารอย่างรวดเร็ว กด Subscribe และกดติดตามไว้นะครับ สวัสดีครับขณะนี้ท่านกำลังอยู่ในรายการฟ้องคดีรถชนกับทนายอ้อรายการนี้ครับเป็นรายการที่นำเสนอสาระความรู้เกี่ยวกับคดีรถชนคดีอุบัติเหตุคดีประกันภัยเช่นเคยนะครับวันนี้ทีมงานทนายอ้อครับมีหลักกฎหมายดีๆมีคำพิพากษาศาลฎีกาดีๆนะครับซึ่งศาลท่านเนี่ยเคยตัดสินเอาไว้นะครับวันนี้ครับก็เป็นเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ยรถชนกันนะครับคันแรกเลยนะครับเป็นรถบัสคนโดยสารนะครับทีนี้ครับเขาเนี่ยขับรถไปเนี่ยแล้วก็ไปล้ำนะครับล้ำเข้าไปในช่องทางเดินรถของอีกฝ่ายหนึ่งไปชนนะครับกับรถบรรทุกนะครับขนถังนมนะครับรถสองคันเนี่ยเกิดการเฉี่ยวชนกันนะครับคดีเนี้ยครับสร้างมาเนี่ยซึ่งความสูญเสียให้ผู้โดยสารท่านนี้เลยนะครับคดีเนี้ยเขาไม่ได้ถึงกับชีวิตนะครับแต่ว่าผู้โดยสารเนี่ยซึ่งนั่งรถโดยสารรถบัสคันใหญ่นี่มานะครับถูกตัดขาเลยนะครับเนี่ยครับพอเขาสูญเสียขาเนี่ยนะครับเขาก็มายื่นฟ้องนะครับคนขับรถบัสเลยนะครับเป็นจำเลยที่หนึ่งทีนี้ครับนายจ้างของคนขับรถบัสโดยสารคันนี้นะครับเป็นจำเลยที่สองคดีเนี่ยครับเขาฟ้องเนี่ยเขาฟ้องรถบรรทุกคันที่ชนกับรถบัสเนี่ยนะครับเป็นจำเลยที่สามแล้วก็ฟ้องนายจ้างของคนขับรถบรรทุกด้วยนะครับเป็นจำเลยที่สี่คดีเนี่ยนะครับมีจำเลยทั้งหมดสี่คนเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าข้อเท็จจริงเนี่ยออกมาในลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับศาลท่านเนี่ยให้ความเป็นธรรมเนี่ยกับผู้เสียหายในคดีนี้อย่างไรนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยที่เราเนี่ยจะเข้าไปดูข้อเท็จจริงในคดีนี้นะครับทางทนายอ้อเนี่ยก็อยากนำเรียนนะครับอยากให้เข้ามาดูหลักกฎหมายก่อนนะครับประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับคดีเนี่ยครับศาลท่านเนี่ยหยิบยกมาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก ขึ้นมาปรับเลยนะครับวรรคแรกเขาวางหลักเอาไว้แบบนี้นะครับว่าในกรณีทำให้เขาเสียหายแก่ร่างกายหรืออนามัยก็ดีในกรณีทำให้เขาเสียเสรีภาพก็ดีผู้ต้องเสียหายจะเรียกร้องเอาค่าสินไหมทดแทนเพื่อความเสียหายอย่างอื่นอันไม่ใช่ตัวเงินอีกด้วยก็ได้นะครับสิทธิเรียกร้องอันเนี้ยไม่โอนกันได้นะครับและไม่ตกสืบไปยังทายาทนะครับเว้นแต่สิทธินั้นเนี่ยจะได้รับสภาพกันไว้โดยสัญญาหรือได้เริ่มฟ้องคดีกันตามสิทธินั้นแล้วนะครับวรรคสองนะครับอันหนึ่งหญิงที่จะต้องเสียหายเพราะผู้ทำผิดอาญาเนี่ยเป็นทุศีลธรรมนะครับแก่ตนก็ย่อมมีสิทธิ์เรียกร้องทำนองเดียวกันนี้นะครับคดีเนี่ยครับไฮไลท์เลยเนี่ยอยู่ที่มาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก วรรคแรกนะครับคดีเนี่ยครับศาลฎีกาเนี่ยท่านตัดสินเอาไว้นะครับเมื่อปีพศ สอง พันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับคดีนี้เป็นแบบนี้นะครับการที่โจทก์เสียขาไปข้างหนึ่งและต้องเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานเนี่ยนะครับนับว่าเป็นความเสียหายแก่ร่างกายและอนามัยของโจทก์นะครับถือเป็นความเสียหายที่ไม่ใช่ตัวเงินอย่างหนึ่งซึ่งโจทก์เนี่ยนะครับมีสิทธิ์จะเรียกร้องค่าเสียหายส่วนนี้ได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับคดีนี้ครับโจทก์เนี่ยเขามายื่นฟ้องว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถยนต์โดยสารปรับอากาศรับจ้างของจำเลยที่สองนะครับและจำเลยที่สามเนี่ยขับรถยนต์บรรทุกถังนมของจำเลยที่สี่ด้วยความประมาทโดยจำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สามนะครับขับรถสวนทางกันมาได้ขับรถเนี่ยเข้าทางโค้งนะครับแล่นกินเลนเข้าไปในช่องจราจรนะครับของอีกฝ่ายหนึ่งเป็นเหตุให้รถยนต์ทั้งสองคันนะครับเฉี่ยวชนกันทำให้โจทก์นะครับซึ่งโดยสารมาในรถยนต์โดยสารปรับอากาศนะครับซึ่งจำเลยที่หนึ่งเป็นผู้ขับได้รับบาดเจ็บสาหัสขาขวาขาดเลยนะครับต้องออกจากการทำงานนะครับทำให้ขาดรายได้นะครับจากที่โจทก์เนี่ยทำงานอยู่จากที่เงินเดือนนะครับเขาได้รับเดือนละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับคิดถึงวันฟ้องเนี่ยเขาฟ้องมานะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทนะครับและค่าเสียหายจากการที่โจทก์เนี่ยเสียความสามารถประกอบการงานสิ้นเชิง ในอนาคตนะครับเขาฟ้องเรียกร้องมาเนี่ยหกแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับเสียค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจำนวน หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทและโจทก์นะครับต้องเสียอวัยวะขาขาดนะครับเป็นการทนทุกข์เวทนาคิดเป็นค่าเสียหายเนี่ยนะครับ สามแสน บาทรวมเป็นค่าเสียหายทั้งสิ้นนะครับโจทก์เนี่ยเขาฟ้องมานะครับ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาทขอให้บังคับจำเลยทั้งสี่นะครับร่วมกันใช้เงินเนี่ยพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีของต้นเงิน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทและ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พัน บาทนับตั้งแต่วันทำละเมิดเลยนะครับถึงวันฟ้องและนับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะชำระเสร็จกับใช้ดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละสิบห้าต่อปีของต้นเงินเนี่ย หกแสนหกหมื่น บาทและ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่น บาทนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จทีนี้ครับพอโจทก์เนี่ยยื่นฟ้องมาในลักษณะแบบนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจำเลยนะครับเขาจะมายื่นคำต่อสู้อย่างไรคดีเนี่ยครับจำเลยที่หนึ่งนะครับขาดนัดยื่นคำให้การและขาดนัดพิจารณาคดีเนี่ยจำเลยที่หนึ่งเนี่ยซึ่งเป็นลูกจ้างนะครับของคนขับรถยนต์โดยสารเนี่ยนะครับขาดนัดไม่มาเลยนะครับไม่มาต่อสู้คดีเลยนะครับจำเลยที่สองนะครับเขาเนี่ยเป็นนายจ้างนะครับเขามายื่นคำให้การว่าแบบนี้นะครับจำเลยที่สองเนี่ยมิได้เป็นเจ้าของรถยนต์โดยสารคันเกิดเหตุและจำเลยที่หนึ่งนะครับมิได้เป็นลูกจ้างหรือกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองนะครับ จำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ได้มีส่วนประมาทด้วยเหตุที่เกิดขึ้นน่ะเพราะจำเลยที่สามเนี่ยประมาทฝ่ายเดียวนะครับจำเลยที่สองเนี่ยจึงไม่ต้องรับผิดในความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับโจทก์เสียหายน้อยกว่าที่ฟ้องค่าเสียหายจากเงินเดือนเนี่ยนะครับไม่เกิน สามหมื่นหกพัน บาทเสียค่ารักษาพยาบาลและค่าใช้จ่ายนะครับไม่เกิน สองหมื่น บาทค่าเสียอวัยวะคือขาขาดเนี่ยไม่เกิน สองหมื่น บาทค่าขาดความสามารถในประกอบอาชีพนะครับไม่เกิน สามหมื่น บาทรวมค่าเสียหายเนี่ยไม่เกิน หนึ่งแสนหกพัน บาทโอ้คดีนี้ครับจำเลยที่สองเนี่ยนะครับซึ่งเป็นนายจ้างนะครับของคนขับรถยนต์ปรับอากาศรถยนต์โดยสารคันนี้นะครับมาปฏิเสธเลยนะครับว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างของเขาแล้วเขาเนี่ยก็ไม่ใช่เจ้าของรถด้วยอันนี้คือหลักการสู้ของนายจ้างลูกจ้างเลยนะครับปฏิเสธเลยนะครับว่าลูกจ้างเนี่ยไม่ได้ขับรถในทางการที่จ้างแล้วก็บอกว่าความผิดครั้งนี้ครับเกิดจากรถบรรทุกนะครับทั้งทั้งที่ลูกจ้างตนเองเนี่ยนะครับขับรถล้ำเข้าไปในถนนนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับรถบรรทุกอีกคันนึงเนี่ยนะครับซึ่งเขาอยู่ในช่องทางเดินรถของเขาปกตินะครับเขาจะมายื่นคำให้การต่อสู้คดีว่าอย่างไรนะครับจำเลยที่สามและที่สี่ให้การว่าจำเลยที่สี่นะครับมิใช่เจ้าของรถยนต์บรรทุกคันเกิดเหตุและจำเลยที่สามเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างของจำเลยที่สี่นะครับเหตุเกิดเพราะความประมาทเลินเล่อของจำเลยที่หนึ่งค่าเสียหายของโจทก์เนี่ยเรียกร้องมาเนี่ยสูงเกินสมควรคดีเนี่ยครับจำเลยที่สามและที่สี่นะครับซึ่งอยู่ในฝั่งรถบรรทุกเนี่ยนะครับเขาบอกเลยนะครับว่าจำเลยที่สี่เนี่ยไม่ใช่เจ้าของรถนะครับแล้วก็บอกเลยว่าจำเลยที่สามเนี่ยนะครับซึ่งคนขับรถบรรทุกเนี่ยไม่ใช่ลูกจ้างเขานะครับแล้วก็มาต่อสู้เลยนะครับว่าเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนประมาทคนที่ผิดเนี่ยคือจำเลยที่หนึ่งนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นนะครับท่านเนี่ยพิเคราะห์จากคำฟ้องคำให้การจากการสืบพยานกันแล้วนะครับคดีเนี่ยครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านตัดสินว่าอย่างนี้นะครับว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยเป็นลูกจ้างของจำเลยที่สองนะครับและจำเลยที่หนึ่งเนี่ยกระทำละเมิดต่อโจทก์เนี่ยนะครับในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองส่วนจำเลยที่สามนะครับมิได้เป็นฝ่ายประมาทจำเลยที่สามและที่สี่ซึ่งเป็นนายจ้างของจำเลยที่สามเนี่ยนะครับจึงไม่ต้องรับผิดพิพากษานะครับให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยร่วมกันใช้เงินเนี่ยจำนวน ห้าแสน บาทพร้อมด้วยดอกเบี้ยนะครับในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะครับเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จนะครับแก่โจทก์กับให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองเนี่ยนะครับร่วมกันใช้ค่าพิชาธรรมเนียมแทนโจทก์โดยกำหนดค่าทนายความให้ด้วยนะครับคำขออื่นนอกจากนี้ให้ยกและให้ยกฟ้องโจทก์นะครับในส่วนที่เกี่ยวกับจำเลยที่สามและที่สี่คดีนี้ครับศาลชั้นต้นเนี่ยท่านตัดสินมาเลยนะครับท่านบอกว่าจำเลยที่หนึ่งเนี่ยคือลูกจ้างนะครับกระทำในทางการที่จ้างของจำเลยที่สองซึ่งเป็นนายจ้างเนี่ยนะครับดังนั้นเนี่ยนายจ้างเนี่ยต้องร่วมรับผิดเนี่ยนะครับคดีนี้ครับความประมาทนะครับเกิดจาก คนขับรถบรรทุกคนโดยสารนะครับรถปรับอากาศเนี่ยนะครับแต่เพียงฝ่ายเดียวนะครับรถบรรทุกเนี่ยซึ่งเขาขับมาในเลนของเขาตามปกตินะครับเขาเนี่ยไม่ได้มีส่วนประมาทด้วยศาลท่านเนี่ยยกฟ้องนะครับจำเลยที่สามนะครับซึ่งเป็นคนขับรถยนต์บรรทุกขนถังนมเนี่ยนะครับแล้วก็ยกฟ้องนายจ้างของคนขับรถยนต์บรรทุกด้วยนะครับคดีเนี่ยจากที่เขาฟ้องมาล้านสองกว่าบาทเนี่ยนะครับศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับท่านพิพากษาเนี่ยให้จำเลยที่หนึ่งนะครับและจำเลยที่สองเนี่ยร่วมกันนะครับหรือแทนกันเลยนะครับชดใช้เงินเนี่ยให้กับโจทก์เนี่ยซึ่งเป็นผู้เสียหายในคดีเนี่ยนะครับห้าแสนบาทนะครับคดีเนี่ยครับพอศาลชั้นต้นเนี่ยท่านตัดสินมาในลักษณะแบบนี้นะครับจำเลยที่สองนะครับซึ่งเป็นนายจ้างของคนขับรถยนต์บรรทุกคนโดยสารเนี่ยนะครับรถปรับอากาศคันนี้ครับเขาไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาศาลชั้นต้นเนี่ยนะครับเขาเนี่ยยื่นอุทธรณ์ขึ้นมานะครับคดีนี้ขึ้นมาสู่ศาลอุทธรณ์นะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยท่านพิพากษายืนนะครับจำเลยที่สองเนี่ยก็ไม่เห็นด้วยกับคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์นะครับจำเลยที่สองเนี่ยก็ยื่นฎีกาขึ้นมานะครับคดีนี้ขึ้นมาสู่ศาลฎีกานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านฟังข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่หนึ่งนะครับขับรถยนต์โดยสารปรับอากาศแซงรถยนต์คันอื่นขึ้นไปชนรถยนต์ที่จำเลยที่สามที่ขับสวนทางมานะครับในเส้นทางเดินรถของจำเลยที่สามด้วยความประมาทนะครับเป็นเหตุให้โจทก์เนี่ยได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้ววินิจฉัยว่าส่วนข้อที่จำเลยที่สองฎีกาว่าศาลล่างนะครับทั้งสองเนี่ยกำหนดค่าเสียหายเนี่ยที่โจทก์ต้องทนทุกเวทนาเนี่ยนะครับทนทุกข์ทรมานและเสียขาข้างหนึ่งนะครับจำนวน หนึ่งแสนบาทน่ะนั้นมากเกินไปเพราะโจทก์เนี่ยไม่มีสิทธิ์เรียกร้องค่าเสียหายในการทนทุกข์ทรมานเนี่ยนะครับค่าเสียหายตรงนี้นะครับไม่ควรเกิน ห้าหมื่น บาทนะครับนั้นเห็นว่าการที่โจทก์นะครับเสียขาไปข้างหนึ่งและต้องเจ็บปวดทนทุกข์ทรมานเนี่ยนับว่าเป็นค่าเสียหายแก่ร่างกายและอนามัยของโจทก์แล้วนะครับถือเป็นความเสียหายที่ไม่ใช่ตัวเงินอย่างหนึ่งซึ่งโจทก์เนี่ยนะครับมีสิทธิ์ที่จะเรียกค่าเสียหายส่วนนี้จากจำเลยที่สองเนี่ยได้ตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา สี่ร้อยสี่สิบหก นะครับและสำหรับกรณีของโจทก์นะครับที่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยกำหนดค่าเสียหายจำนวน หนึ่งแสน บาทเนี่ยเป็นค่าเสียหายที่พอสมควรแล้วนะครับอันหนึ่งนะครับคำขอท้ายฟ้องของโจทก์นะครับขอให้จำเลยทั้งสี่เนี่ยชำระดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันทำละเมิดเฉพาะค่าเสียหายจำนวน หนึ่งแสนสามหมื่นสองพัน บาทและ หนึ่ง แสนสี่หมื่นสี่พัน บาทเนี่ยส่วนค่าเสียหายจำนวนอื่นนะขอให้ชำระดอกเบี้ยนับตั้งแต่วันฟ้องนะครับแต่ศาลล่างทั้งสองเนี่ยพิพากษาให้จำเลยที่หนึ่งและจำเลยที่สองเนี่ยร่วมกันชดใช้ค่าเสียหายตามฟ้องรวมกันมาทุกรายการเนี่ยเป็นเงินจำนวน ห้าแสน บาทนะครับพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนับตั้งแต่วันทำละเมิดเนี่ยจึงเป็นการพิพากษาเกินไปกว่าที่ปรากฏในคำฟ้องศาลฎีกานะครับเห็นสมควรแก้ไขเสียให้ถูกต้องโดยให้จำเลยที่สองนะครับชดใช้ค่าเสียหายเนี่ยจำนวน ห้าแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนะครับนับแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์นะครับและค่าเสียหายดังกล่าวเนี่ยเป็นหนี้อันไม่อาจแบ่งแยกได้แม้นจำเลยที่หนึ่งนะครับมิได้อุทธรณ์ฎีกาขึ้นมาเนี่ยศาลฎีกานะครับเห็นสมควรพิพากษาเนี่ยให้มีผลไปถึงจำเลยที่หนึ่งด้วยนะครับพิพากษาแก้เป็นว่าให้จำเลยที่หนึ่งและที่สองนะครับร่วมกันใช้เงินนะครับจำนวน ห้าแสน บาทพร้อมดอกเบี้ยในอัตราร้อยละเจ็ดครึ่งต่อปีนะครับนับตั้งแต่วันฟ้องเป็นต้นไปจนกว่าจะชำระเสร็จแก่โจทก์ให้จำเลยที่สองนะครับใช้ค่าทนายความชั้นฎีกาแทนโจทก์นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลอุทธรณ์โอ้คดีนี้ครับต่อสู้กันมาเลยนะครับสามศาลเลยนะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านอธิบายเลยนะครับที่ศาลชั้นต้นและศาลอุทธรณ์พิพากษามานะครับศาลฎีกาเนี่ยท่านเห็นพ้องด้วยนะครับถ้าท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับอยากเข้าไปดูคำพิพากษาศาลฎีกาในคดีนี้เพิ่มเติมนะครับท่านเนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่คำพิพากษาศาลฎีกาที่ สามแปดศูนย์เจ็ดทับสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ นะครับสำหรับคนที่ประสบอุบัติเหตุนะครับถูกรถชนนะครับแล้วท่านเนี่ยเป็นฝ่ายถูกนะครับแล้วคู่กรณีเนี่ยเพิกเฉยนะครับหรือว่าคู่กรณีเนี่ยไม่ติดต่อท่านเลยนะครับหรือว่าบางท่านเนี่ยไม่รู้ขั้นตอนนะครับหรือว่าเอ๊ะเราเนี่ยจะไปฟ้องเรียกร้องกับคู่กรณีอย่างไรนะครับก็อยากให้ติดต่อมานะครับกับทีมงานทนายอ้อนะครับทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็จะให้คำแนะนำนะครับเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ทราบนะครับว่าเอ๊ะขั้นตอนต่างๆเนี่ยเราเนี่ยจะไปดำเนินการอย่างไรสำหรับคนที่ขับรถเนี่ยนะครับโดยประมาทเนี่ยแล้วท่านขับรถไปเฉี่ยวชนเขาเนี่ยเราต้องรีบไปเยียวยาเขาเลยนะครับสำหรับคนที่มีรถนะครับทนายอ้อเนี่ยอยากนำเรียนเลยนะครับท่านอย่าให้พรบหรือประกันภาคบังคับเนี่ยขาดนะครับแล้วก็ถ้าท่านมีรถเนี่ยท่านต้องทำประกันภาคสมัครใจไว้ด้วยนะครับเวลาเราเลือกซื้อประกันภาคสมัครใจนะครับท่านเนี่ยต้องเลือกซื้อความคุ้มครองเนี่ยชีวิตร่างกายอนามัยเนี่ยบุคคลภายนอกนะครับในวงเงินเนี่ยต่อคนนะครับหนึ่งล้านบาทต่อครั้งเนี่ยสักสิบล้านบาทถ้าเป็นในส่วนของทรัพย์สินนะครับเราเลือกซื้อความคุ้มครองนะครับสักห้าล้านบาทนะครับเวลาเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับอย่างน้อยเลยเนี่ยบริษัทประกันเนี่ยเขาก็จะมารองรับความเสียหายเนี่ยที่เกิดขึ้นนะครับข้อสำคัญเลยนะครับท่านต้องขับรถเนี่ยด้วยความระมัดระวังนะครับขับรถเนี่ย ด้วยการเคารพกฎหมายเคารพกฎจราจรนะครับ วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ได้นำหลักกฎหมายดีๆนำเรื่องราวดีๆนะครับ มานำเรียนนำเสนอท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับ หากท่านเห็นว่ารายการนี้นะครับเป็นรายการที่มีสาระและเป็นประโยชน์เกี่ยวกับคดีรถชน คดีอุบัติเหตุ คดีประกันภัย ทางทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็อยากให้ท่านเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe หรือกดติดตามเรานะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะส่งหัวใจดวงเล็กๆเนี่ยมาให้กับทีมงานของเรานะครับ วันนี้ครับทีมงานทนายอ้อเนี่ยก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ท่านเนี่ยสละเวลาดูรายการของเรา วันนี้ขออนุญาตจบรายการนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านมากนะครับ สวัสดีครับ